ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในกันแล้วนะครับ เป็นทางเดียว
เนื้อเงินก็ราคาถูกๆนะไอ้พวกแหวนพวกอะไร
แหวนเนื้อเงินนะครับ
2,200
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ศรัทธาหลวงพ่อรวย แล้วก็ชื่นชอบในวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับ ผมเอกตาเทพนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดตะโกนะครับ เราจะพามาเที่ยวกันที่วัดตะโก มากราบหลวงพ่อรวยนะครับ แล้วก็ มาเช็คราคาวัตถุมงคลนะครับ ว่าตอนนี้ไป ถึงไหนแล้วนะครับ ราคาไปถึงไหนกันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดคัดกรองนะครับ หน้าทางเข้าวัดตะโกนะครับ ต้องผ่านจุดคัดกรอง โควิดก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในวัดกันนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงแล้วนะครับ ในวัด มันจะเป็นเจดีย์นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นจุด ถ่ายรูปที่มองเห็นศาลาแล้วก็มองเห็น เจดีย์หลวงพ่อด้วยนะครับ เป็นมุมที่สวย เดี๋ยวก่อนอื่นเราไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อรวยกันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูวัตถุมงคลกันนะครับ วัดตะโก เดิมทีนี่ เป็นคนจากประเทศลาวนะครับ มาตั้งรกรากที่นี่นะครับ ตอนแรกเขาตั้งเป็นชื่อหมู่บ้านตะโกนะครับ เนื่องจาก มีต้นตะโกเยอะนะครับแถวๆนี้ นี่นะครับ ต้นตะโก สมัยก่อนจะมีต้นตะโกเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เลยตั้งชื่อ หมู่บ้านตะโกนะครับ ก็เลยมาเป็นวัดตะโกในปัจจุบันนะครับ ไปไหว้หลวงพ่อกันครับนี่นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในกันแล้วนะครับ นี่จะเป็นด้านในของสรีระ สังขารของหลวงพ่อรวยนะครับ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
เรามาชมวัตถุมงคลกันนะครับ จากร้านแรกร้านหนึ่งร้านสอง ไล่ไปเลยนะครับ อันนี้คือร้านในวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นพระย่อยๆนะครับ หลัก ร้อยหลักพันนะครับ รวยหนุนดวงนะครับลงยาเขียว 1,500 บาท ยาแดง เท่ากันเลยนะครับ อันนี้เป็นรวยทวีคูณนะครับ ของที่ 1,000 บาท ถึงจะเป็นเลทนะครับ 1,400,000 1,500,000 1,600,000นะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ 20,000 แล้วเหรอ เลื่อนสมณศักดิ์ 29,000 แล้วนะครับ 1,000 อายุวัฒนมงคล 1,000 บาท อันนี้จะเป็นรูปที่หลวงพ่อปลุกเสกแล้วนะครับ
เขาบอกเอาทันหลวงพ่อต้องดู
แท้ทัน
อันนี้คืออาจารย์แก้วนะ
หลวงพ่อปลุกเสก
แท้ทัน
มันไม่มันหนา ดูรุ่นเก่ารุ่นไหนรุ่นเก่าหนาตึ๊กเลยนะอันนี้รุ่นไหนเนี่ยแต่ก็วัดทำอยู่ดีนะ อันนี้ทันไง ทันหนุ่มอยู่ แต่เนี่ย รูปเท่าไหร่ รูปนี้ 80 บาทจ้ะ
แล้วก็ได้เช่าหนึ่งรูปนะครับ
80 บาททั้งหมดเลย
แบบนี้เท่าไหร่คะเรท
ขออนุญาตนะครับพี่ ไอ้รวยทางเดียวเหรียญใหม่นี่เท่าไหร่แล้วครับ
คู่เท่าไหร่
ใช่ครับนี่ครับแดงแดงกับน้ำเงินที่
แดง14,000
โอ้ราคาขึ้นไปขนาดนี้แล้วเหรอครับ
หนูขายไป20,000เอ้ย30,000ดิ
30,000
30,000อ่ะ สีแดง99เบอร์99อ่ะ
ยิ้มรับทรัพย์ ที่500 บาทนะครับ รวยทวีคูณ300แหวนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับพี่
1,900
โอ้ พี่มีทันบ้างไหมครับ
มีค่ะ มีหลายรุ่นเลย ราคาแรงนะ
ถ้าทันแรงใช่ไหมอยู่ที่หลักหมื่นนะ
แรง ไม่ถึง
ไม่ถึง
5,000 ต้นต้น 6,000 ต้นต้นแต่ว่า5,000มันเป็นมือสองแต่ถ้าป้ายแดงมือหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ก็อยู่ประมาณ8,000 ต้นต้น
อ๋อ
ดูไหม ดูได้ไม่เป็นไร ให้ดูก่อนดีกว่าให้6,000ให้6,900
อ๋อ
<laughs>
ไม่ทัน
ปี56ปีแรงนะ ปีที่ วันแคนร้องเพลงอ่ะ ให้แบบเขาเรียกว่า
มาแคน
ชนะจนขึ้นคออะคือรุ่นเนี้ย แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินก็แรง
เนื้อเงินลงยาก็หลาย
150,000 170,000สีแดงอะ170,000สีน้ำเงินอะ150,000
อันนี้เหรียญทองคำนะครับ ราคาแรงมาก ด้วย ในทางเดียว
อันนี้จะเป็นทัน
ไอ้1,800นี่ทันไหมพี่
ไม่ทันนะครับ
ไม่ทันนะ
เป็นบูชาครู รุ่นที่ประสบการณ์ที่ว่ารถ
บูชา
กระบะตกน้ำ
อ๋อ
ที่แกออกข่าวแต่แกใส่เนื้อนี่นะแกซื้อไปตั้ง4,000แกซื้อไป4,000นะ
อ๋อผมเห็นอยู่ ไม่ใช่ 1,900
ใช่ที่ออกข่าวแกซื้อไป4,000
อยากได้ทั้งสองอันเลยถ้าทันก็มีหลักหมื่นขึ้นนะพี่
เนี่ยครับอันนี้ทัน แต่ตอนนี้ผมเปิดไว้15,000แต่ร้านอื่นเขาเปิดไว้12,000 13,000
เท่าที่ผมดูมาก็
ใช่ครับ
หมื่นขึ้นทั้งนั้นเลย
เพราะว่าบางร้านเขาก็อัพราคาสูง
ครับ อ่า
เนื้อเงินก็ราคาถูกๆนะไอ้พวกแหวนพวกอะไร
แหวนเนื้อเงินนะ
2,200อันนี้เป็นถ้าเป็นอันนี้พวกทองขาวทองทิพย์ผมขายอยู่700อันนี้ราคาแบ่งเลยนะ แบ่งด้วยขายด้วยราคานี้เลย
แบ่งด้วยขายด้วย
หมดจากราคาวัดไม่กี่บาท100 200เป็นร้อยรวย100 ปีนะทองขาวสวยมาก นี่ไซส์ผู้หญิง
แหวนนะครับสวยมาก
สวยนะ นี่ถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยอันนี้รุ่นปี62นะตอนนี้ขายอยู่1,700แล้วนะ1,700นะ
ตัวนี้1,700เลยครับเนี่ย
ใช่ครับ ปี62
ปี62
อันนี้งานจะดีกว่าตัวนี้ ตัวใหม่ แล้วถูกกว่าด้วย
662นี่เลยมือทางเดียวอันนี้เหรียญหนึ่งครับ
เน้นราคาแบ่งเลยนะครับ
ได้แล้วนะครับ เหรียญรวยทางเดียวนะครับ ร้านหน้าวัดเลยนะครับ นี่ครับตรงนี้ ครับขอบคุณครับพี่หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ และตรงนี้จะเป็นจุดฝากรถนะครับ เราจะเดินทางกลับกันแล้ว โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ